อ่าไหนทุกคน เอามือขึ้นมาที่หน้า หน้าจอให้ครูเห็นเล็บหน่อย ให้เห็นเล็บเด้ เอามือมาค่ะ เอามือขึ้นมาอ่ะครูจะดูทีละคน อ่า โอเค เตอร์กับอันปันไหนอันปัน อันปันเอาเล็บมาดูค่ะ เอาเล็บขึ้นมาดูหน่อยเล็บสั้นไหม อ่าไหนคนนี้ทำไมเห็นแต่มืออ่าเล็บสั้นนะคะ อ่ะคนนี้ล่ะคะ โอเค น้องพิมพ์ไหน อ่าเห็นแล้ว ไหนมีใครเล็บยาวไหมคะ อุ้ยมีแต่คนเก่งๆเล็บสั้นกันหมดเลย อ่ะเดี๋ยวครูรอเพื่อนอีก ห้านาทีนะครูถึงจะเข้าสไลด์นะคะ อ่ะ เมื่อวานใครสระผมแล้วบ้างคะ ใครอาบน้ำเมื่อเช้า อ่ะใครแปรงฟันแล้วเมื่อเช้า
แปรงฟันแล้วครับ ผมอาบน้ำ
ใครทานข้าวเมื่อกี้แล้วล้างมือแล้ว
เอาเลยสิ ผมอาบน้ำแล้วครับ
ใครทานข้าวแล้วล้างมือแล้วยกมือขึ้น
ผมอาบน้ำแล้ว
ไหน อ่า ทานข้าวแล้ว
ยังไม่ทานครับ
ฮะ ทำไมยังไม่ทานข้าว ไหนใครยังไม่ทานข้าว อ่า ล้างมือแล้ว ไหนเวลาใครไปเดินแล้วใส่รองเท้ามีไหม หรือว่าใครไม่ใส่รองเท้า
ครูคะสวัสดีค่ะ
คะ
ผมใส่รองเท้าอยู่ครับ
ใส่รองเท้าอยู่ อ่า อ้าว อ่านว่าอะไรคะ
ครูคะหนูไม่เห็นหน้าจอค่ะ
เน็ตหนูไม่ดีหรือเปล่าลูก ของเพื่อนเห็นไหมคะ
หนูเห็นค่ะ
เห็นครับผมเห็นครับ
นั่นไง อ้าว
เห็นค่ะ
เห็น
เห็นค่ะ ครับ ค่ะหนูไม่เห็นหนูไม่เห็น
อันแรกอะไร
ตา
ตา แล้วก็ หู แล้วก็
ตาหูมือจมูกปากเท้า
มือแล้วก็อะไร จมูก อันนี้อ่านว่าอะไรคะ ปากนะคะ อันสุดท้ายคือ คืออะไรคะ
เท้าหอม
นี่วิธีการดูแลรักษาตาของเราข้อที่หนึ่งอ่ะทุกคนปิดไมค์แล้วฟังครูอย่างเดียวนะคะ ข้อที่หนึ่งเราจะไม่ใช้มือขยี้ตานะคะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นหนูออกแล้วเข้าใหม่ลูก เพื่อนเขาเห็นอยู่นะคะ อ่ะ ข้อแรกตา เห็นไหม ไม่ใช้มือขยี้ตา เมื่อมีฝุ่นเข้าตาให้ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ต่อไปในการดูแลตาก็คือให้เราอ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่ควรใช้สายตาจ้องมองสิ่งใดติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะคะ ต่อไปให้กินอาหารที่มีวิตามิน เอ เพื่อช่วยบำรุงสายตาเช่น ฟักทอง ผักบุ้งสาเราจะใช้ผ้านะคะ หรือสำลีเช็ดบริเวณใบหู
คุณครูมนครับทำหน้าไหนครับ
เอาฟังคุณครูอย่างเดียวครับ ปิดไมค์แล้วฟังอย่างเดียว
ทางอันใช่จริง
ให้ใช้ผ้าสะอาดหรือสำลีเช็ดบริเวณใบหูให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ จากนั้นให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีเสียงดังมากๆ เพราะว่าหูเราจะ อื้อแล้วก็อาจจะบอดหูหนวกได้นะคะอ่า การดูแลรักษามือค่ะ เราจะล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังจากขับถ่ายทุกครั้งนะคะ แล้วก็จะต้องรู้จักตัดเล็บมือให้สั้นอยู่เสมอค่ะ ไหนทุกคนดูมือของตัวเองสั้นหรือยังคะ ใครที่มือดำสกปรกเล็บยาววันนี้ตัดให้เรียบร้อยนะคะ โอเคไหม
ผมยังไม่บัตรครับ
อ่า ต่อไปเราจะไม่กัดเล็บมือหรือดูดนิ้วเล่นนะคะเพราะว่าในมือของเรานั้นมีเชื้อโรคเยอะมากเลย
ลูก
ถ้าเรากัดเล็บดูดนิ้วเล่นมันก็จะเอาเชื้อโรคเข้าร่างกายของเรานะคะ ต่อไป การดูแลจมูกค่ะ เราจะไม่สั่งน้ำมูกแรงๆ ถ้าเราเป็นน้ำมูกเราก็ใช้ทิชชู่ซับๆนะคะ เราจะไม่สั่งแรงๆนะ แล้วเราก็จะไม่ใช้สิ่งของแคะจมูกหรือแหย่จมูกเล่น เราจะไม่อยู่ในบริเวณที่มีกลิ่นเหม็นหรือบริเวณที่มีฝุ่นควันที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ เช่น มอเตอร์ไซค์อย่างนี้เราไปดมควันเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เลยค่ะครู
อ่า ต่อไป การดูแลปากค่ะ เราจะแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะ ก็คือแปรงให้สะอาดนะคะ แปรงปัดซ้ายขวาขึ้นลง แปรงให้ทั่วทุกซี่ของฟันนะคะ อย่างน้อยวันละสองครั้ง คือตอนเช้าหลังจากตื่นนอน และตอนกลางคืนก่อนเข้านอนนะคะ อ่ะใครยังไม่ปิดไมค์ปิดด้วยค่ะลูก
ปิดไมค์แม่
ต่อไป เราจะไม่ใช้ฟันผิดวิธีนะคะ เช่น ใช้ฟันฉีกถุงขนมหรือเปิดฝาขวดเป็นต้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาฟันไปกระแทกกับของแข็งใช่ไหมฟันเราก็อาจจะหักได้ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเราจะไปพบทันตแพทย์ก็คือหมอฟันนั่นเองนะคะ ในการตรวจสุขภาพในช่องปากอย่างน้อยปีละสองครั้งนะคะ อ่า ต่อไปเท้า การดูแลรักษาเท้าของเราค่ะ เราจะล้างขาและเท้าให้สะอาดนะคะ จะต้องตัดเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ต้องสวมรองเท้าก่อนออกนอกบ้านทุกครั้ง อ้าว คำถาม เดี๋ยวครูจะเรียกชื่อถามนะคราวนี้ ออกไหมลูก
ลองอ่านซิ
อ่านว่าอะไร
เรา ร่วมใช้มือขยี้ตาเมื่อเรามีฝุ่นเข้าตา ใช้
ใช่
ใช่
หรือ
หรือไม่
อ่า
ไม่ครับ
เราควรใช้มือขยี้ตาเมื่อมีฝุ่นเข้าตาใช่หรือไม่ จุลจักรตอบว่าอะไรครับ
ไม่ครับ ไม่ครับ
อ่า มาดูเฉลยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า ถูกไหมจุลจักรตอบถูกไหมลูก
ถูกครับ
ถูกนะครับ อ่ะ คนต่อไป สิงหา อยู่ไหนครับ สิงหา
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
สิงหาเปิดไมค์ตอบเร็วๆ
ตอบกันเลยครับ
อ่ะเปิดไมค์เปิดไมค์
หาคม
สิงหาเปิดไมค์ครับ
เปิดแล้ว เปิดแล้วครับ
อ่ะโอเค สิงหามาแล้วนะคะคำถามต่อไปสิงหาพร้อม อ่ะสิงหาอ่านโจทย์ลูก อ่านได้ไหม
สิงหาคม
ไม่
เราควรใช้ ผ้า สะ
ผ้าสะอาด
อาด เช็ดบริเวณใบหู ให้สะอาดใช่หรือไม่ สิงหาตอบว่าอะไร
ใช่ ใช่
ใช่ใช่ไหมอ่ะมาดูเฉลยอ่ะตอบว่า
อ่า
ใช่อ่ะสิงหาถูกต้องเก็บไปหนึ่งคะแนนนะคะ อ่ะคนต่อไป พาลาทิพย์ครับเปิดไมค์
ครับ
อ่ะพร้อมนะครับอ่ะดูคำถาม อ่ะ อ่ะได้ไหมลูก เมื่ออะไร
ครับ
อ่ะอ่านโจทย์แล้วเมื่อ
มา เล็กยาว
เรา
เรา รวม
ควร
รวน ตัดเล็บ
กัดครับกัด
กะ
เล็บ
กัดเล็บ กัดเล็บมือ
มือ ให
ให้ช่วง
้ สั้น ใช่หรือ
ใช่
ไม่
หรือไม่
อ้าวตอบอะไรลูก
ไม่ ไม่ครับ
ไม่ใช่ไหมอ่าถ้าเล็บยาว เราควรกัดเล็บมือให้สั้นอ่าพลาทิพย์บอกว่าไม่อ่ะเพื่อนว่าถูกไหมคะเพื่อนเพื่อนว่าถูกหรือไม่ถูก
ไม่ถูกครับไม่ครับ ค่ะ
อ่า มาดูเฉลยกันว่าพลาทิพย์จะตอบถูกไหมนะคะอ่า คำตอบก็คือ ตอบไม่ใช่แสดงว่าพลาทิพย์ตอบถูกไหมคะ ถูกต้องเก่งมากเลยครับอ้าวคนต่อไป
ฟัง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 
ชุติพรค่ะปหนึ่งทับสองชุติพร ชุติพรอยู่ไหน
อ่ะขออนุญาต
ครูครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับ
เข้าเลยครับไม่ต้องบอกไหนชุติพร ชุติพรนามนตรียกมือ ปิดไมค์ไว้ด้วยนะคะ
โอ้โหไม่ใจยังไหมอยู่ในสวนอยู่ในครัว
อ่ะมาหรือยัง ไหนชุติพร
มาแล้วค่ะ
อ่ะยกมือค่ะชุติพร อ่ะ ใครยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์ให้ครูนะคะ ให้แต่คนที่ครูเรียกชื่อนะ อ่าชุติพรดูคำถามต่อไปนะคะ อ่า อ่านได้ไหมคะ ไม่อะไร
ไม่
ควร
ควร
อะไร ใช้
ใช้
สิ่ง
สิ่ง
ของ
ของ
แคะ
แคะ
จมูก
จมูก
ใช่หรือไม่
ไม่ค่ะ
อ่า ตอบมาแล้วว่าไม่นะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะมีผู้ช่วยมา มานี่มา คือน้องจีน่านะคะ อ่ะ น้องจีน่าว่าเพื่อนตอบถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่า ไม่ควรใช้สิ่งของแคะจมูกนะคะ คำตอบก็คือ คือใช่นั่นเอง อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เก่งมากเลย อ่ะ คนต่อไป ภูมิระพีพิษครับ ภูมิระพีพิษ
ครับผม
อ่า พร้อมนะครับ อ้าว อ่านได้ไหมลูก
อ่านควร อ่าน ควร
ควร
แ
แปรงฟัน
อย่างน้อย
แปรง
อย่างน้อยวันละสอง
อย่างน้อย
อย่างน้อย
ครั้ง
วันละ
สองวันละละสองครั้ง
ใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่
ใช่
หรือ
หรือ
หรือ ใช่อ่าน
หรือครับเร็ว
ใช่
ใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ
กำลังเขียนอยู่
อ่าเขียนข้อแปดกินอาหารที่มีวิตามินเอ
เขียนข้อแปดกินอาหารที่มีวิตามินเอ
อืม อา อื
ข้อเก้าไม่แหย่จมูกเล่น
อ่าข้อเก้าไม่
ครูให้เวลาอีกห้านาทีนะเขียนสามข้อนี้น่ะ
ครูให้เวลาอีกห้านาทีนะเขียนสามข้อนี้น่ะ
แปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ เก้า
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จถึงข้อสิบเลยเหรอลูก
แต่ถึงข้อสิบเลยเหรอลูก
หนูเสร็จถึงข้อสิบแล้วเหรอ
แต่ถึงข้อสิบแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
ครับ
ครับ
อ่ะจีน่าตอบว่า
อาจีน่าตอบว่า
ใช้อะไร
ใช้อะไร
เช็ดทำความสะอาดหู
เช็ดทำความสะอาดหู
ใช้
ที่สะอาดครับ
ใช้
ค่ะ
ผ้า ใช้ผ้าที่สะอาด
ครับ
หรือสำลี
หรือสำลี
ครับ
ครับ
ครับเก่งมากอ่ะต่อไปปากและฟัน
อ่ะใครจะตอบใครตอบอ่ะใช้อะไรคะ แปรง
แปรงฟัน
ใช่ไหมอ่ะแล้วตาล่ะ
อ่ะแล้วตาล่ะ
ปากแปรงฟันวันละสอง ครั้ง
ครับ
ครับ
อ่ะต่อไป
ต่อไปตา
ดูแลรักษาความสะอาดตายังไง
ดูแล ยังไง
อ่าล้างหน้าล้างตาใช่ไหมเช้ามามีขี้ตาโขลกก็ล้างใช่ไหมอ่ะผิวหนังล่ะเราต้องอะไรคะ
อ่ะผิวหนัง อะไรคะ
ผิวหนังเราต้อง อาบอะไร
อาบน้
เอออาบน้ำ
น้ำเช้าเย็นนะคะ
น้
อ่าแล้วมือล่ะ ก่อน
ก่อนทานอาหาร
เราต้อง
ล้าง
ล้าง
ล้างมือ
สะ
สะอาด
ำมือให้สะอาด
ต้อง
ล้างมือให้สะอาด
เท้าใช่ไหมอาบ
ล้างเท้าให้สะอาด
เท้ามันก็
มันก็สกปรก
นะคะ อ่าทุกคนเขียนลงไปได้เลย
มาปุ๊บเลย
อัน